สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหากันค่ะ โจทย์นะคะก็คือ ร้านขายของมีดังนี้ 1. ลูกอมจำนวน 5 ชิ้น 2. ขนมปังดาวจำนวน 3 ชิ้น 3. ขนมปังไข่แดงจำนวน 4 ชิ้นค่ะ คำถามคือ ร้านขายของมีอะไรเยอะที่สุดคะ เรามาทบทวนกันค่ะ ลูกอม 5 ชิ้น ขนมปังดาว 3 ชิ้น ขนมปังไข่แดง 4 ชิ้น เพราะฉะนั้นคำตอบคือลูกอม 5 ชิ้นค่ะ เพราะ 5 ชิ้นก็มากกว่า 4 กับ 3 เนาะ ข้อถัดมาค่ะ คำถามคือ ร้านขายของมีขนมปังอะไรเยอะที่สุด คำถามคือ ขนมปังอะไรที่เยอะที่สุด ก็คือมีขนมปังดาว 3 ชิ้น แล้วก็ขนมปังไข่แดงจำนวน 4 ชิ้น เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ขนมปังไข่แดง 4 ชิ้นค่ะ ข้อถัดมาค่ะ ร้านขายของมีขนมปังรวมกี่ชิ้น ก็คือเราจะต้องเอาขนมปังดาว 3 ชิ้น มาบวกกับขนมปังไข่แดง 4 ชิ้นนะคะ ก็คือ 3 บวก 4 เป็นเท่าไหร่คะ 4 แล้วก็ 5 6 7 คำตอบคือขนมปังรวม 7 ชิ้นค่ะ โจทย์ข้อถัดมานะคะ ก็คือห้องเรียนมีดังนี้ 1 เด็กชายจำนวน 8 คน 2 เด็กหญิงจำนวน 5 คน คุณครูผู้หญิงจำนวน 2 คนค่ะ คำถามคือ ห้องเรียนมีผู้หญิงกี่คน เด็กชายเป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่ค่ะ และเด็กหญิงเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ใช่ค่ะ แล้วคุณครูผู้หญิงเป็นผู้หญิงไหม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเด็กหญิงจำนวน 5 คนมาบวกกับคุณครูผู้หญิงจำนวน 2 คน ก็คือเอา 5 บวก 2 เป็นเท่าไหร่คะ 5 แล้ว 6 7 ก็คือรวมแล้วห้องเรียนนี้มีผู้หญิงทั้งหมด 7 คนค่ะ ข้อถัดมา ห้องเรียนมีผู้ชายกี่คน คำตอบก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ มีเด็กชายจำนวน 8 คน เพราะในห้องนี้ไม่มีคุณครูผู้ชายนะคะ โจทย์ข้อถัดมา กระเป๋านักเรียนมีดังนี้ การบ้านจำนวน 3 เล่ม หนังสือภาษาไทยจำนวน 2 เล่ม หนังสือคณิตจำนวน 2 เล่ม คำถามคือ กระเป๋านักเรียนมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม คำว่าทั้งหมดกี่เล่มก็คือเราจะต้องเอาทั้งหมดจำนวนทั้งหมดไม่ว่าจะอะไรก็ตามมาบวกกันที่เป็นหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกการบ้านบวกไหม ไม่บวกค่ะ เพราะการบ้านไม่ใช่หนังสือ ก็จะมีหนังสือภาษาไทยจำนวน2เล่ม หนังสือคณิตจำนวน2เล่มนะคะ ก็คือรวมแล้วเป็น4เล่มค่ะ คำต่อค่ะ กระเป๋านักเรียนมีการบ้านกี่เล่ม ก็ตรงตัวเลยค่ะ คำตอบคือ3เล่มค่ะ โจทย์ข้อถัดมานะคะ สวนสัตว์มีดังนี้ หมาป่าจำนวน1ตัว เสือจำนวน3ตัว ยีราฟจำนวน2ตัว ม้าน้ำจำนวน4ตัว คำถามคือ สวนสัตว์มีสัตว์ ทั้งหมดกี่ตัว สัตว์ทั้งหมดกี่ตัวก็คือเอาทั้งหมดมาบวกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดอะไรนะคะ ก็คือเราจะต้องเอาหมาป่า1ตัวบวกกับเสือ3ตัว บวกกับยีราฟ2ตัว บวกกับม้าน้ำ4ตัว ก็คือ1บวก3บวก2บวก4 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น10ค่ะ คำตอบก็คือสัตว์สวนสัตว์เนี้ยมีสัตว์ทั้งหมด10ตัวค่ะ ข้อถัดมาค่ะ สัตว์อะไรตัวสูงที่สุด อันนี้เป็นโจทย์แนวคิดแล้วนะคะ ก็คือหมาป่าก็จะเหมือนตัวสุนัขนะ เสือก็จะตัวใหญ่กว่ามาหน่อย ยีราฟตัวสูงมาก เคยเห็นไหมคะ คือจะตัวยาวมาก ส่วนม้าน้ำก็จะเป็นตัวเล็กๆอยู่ในตู้เนาะ คำตอบก็คือตอบยีราฟนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาตัวสูงมากๆเลยค่ะ คำถามสัตว์อะไรที่ตัวดุที่สุด หมาป่าก็ดุนะ แต่ว่าเสือดุกว่า ถูกไหม ส่วนม้าน้ำเราไปจับมันไม่ได้หรอก เพราะมันอยู่ในน้ำ คำถามข้อถัดมาค่ะ สัตว์อะไร อยู่ในน้ำ หมาป่า เสือ ยีราฟ ม้าน้ำ คำตอบคือ ม้าน้ำนั่นเอง โจทย์ข้อถัดมานะคะ ครอบครัวหนึ่งมีดังนี้ พ่อ แม่ ลูกสาว3คน ลูกชาย2คน หลานหญิง1คน คำถามคือ ครอบครัวนี้มีผู้หญิงทั้งหมดกี่คนเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ พ่อเป็นผู้ชาย ตัดไป แม่เป็นผู้หญิงเราก็มี1ละบวกละ ลูกสาวเป็นผู้หญิงไหม ใช่ค่ะ ลูกชายไม่ใช่ค่ะ หลานหญิง ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาแม่มาบวกลูกสาว3คน มาบวกหลานหญิง1คน ก็คือเอา1บวก3บวก1กลายเป็น ข้อนี้เขียนคำตอบผิดต้องเป็น5คนนะคะ ครอบครัวนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ พ่อแม่กลายเป็น2ละ บวกลูกสาว3กลายเป็น5 5บวกลูกชาย2กลายเป็น6 7แล้วก็บวกหลานหญิงกลายเป็น8คนค่ะ เด็กคนหนึ่งได้เงินจากพ่อ10บาท แม่10บาท น้า5บาท และเด็กคนนี้เอาเงินไปให้น้อง5บาท คำถามคือเด็กคนนี้ได้รับเงินทั้งหมดกี่บาทคะ ก็คือต้องเอาได้เงินจากพ่อ10บาท แม่10บาท น้า5บาท เอามาบวกกันนั่นเอง กลายเป็น25บาทค่ะ เด็กคนนี้คงเหลือเงินกี่บาท ก็คือมีเงิน25บาท และเราให้น้อง5บาท กลายเป็นเหลือ20บาทค่ะ ต่อนะคะ โจทย์เพิ่มเติมก็คือเด็กค่ะคนนี้เอาเงินให้น้อง5บาท ขอให้เกินขอทาน15บาท คำถามคือเด็กคนนี้คงเหลือเงินกี่บาท ก็คือมีเงินอยู่25บาท เราเอาเงินให้คนอื่น20บาท ก็จะเหลือ5บาทนั่นเองค่ะ โจทย์นะคะ กระเป๋านักเรียนมีปากกา5แท่ง ดินสอ3แท่ง ยางลบ1ก้อน สมุด5เล่ม คำถามคือในกระเป๋าอะไรที่เขียนได้ ก็คือปากกา ดินสอ ยางลบ สมุด ยางลบกับสมุดเขียนได้ไหม ไม่ได้ค่ะ ก็คือเป็นปากกากับดินสอ ในกระเป๋าอะไรเอาไว้ลบคำผิด ปากกา ดินสอ ยางลบ สมุด คำตอบคือยางลบค่ะ